มาครับวันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์สักหนึ่งเมนูนะครับว่าลีลาการตำส้มตำของผมพอได้หรือเปล่ามาเริ่มกันเลยครับผม พริกแห้งครับของเรา นะฮะใส่เลยครับผม นี่อันนี้ ปึ๊บหน่อยแอบใส่ไปแป๊บเดียวไม่มีใครเห็นครับไปครับ ตำพริกละเอียดดีแล้วนี่นะครับเคล็ดลับความอร่อยของเราเลยนะครับนี่ ใส่ไป น้ำปลาร้านัวๆของเรา ปั๊บเข้าไป แล้วก็ทีเด็ดครับนี่ ปึ๊บเข้าไปครับผม และที่สำคัญนะครับของเรา มะนาวนะครับสดๆของดีๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ ปึ๊บไปนะครับผมปึ๊บ เมนูที่ผมจะทำนะครับผมนี่นะครับ ตำแหลกแหวกทะเลทีเด็ดของร้านเราเลยครับนี่ปูม้าไข่ไข่สดๆโอ้โห แล้วก็กุ้งนะครับไซส์โตๆนี่ครับแล้วก็หอยแครง ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม ใส่เลย ดูครับ ความนัวของมัน อืมอือมาเสิร์ฟกันเลยครับผม โอ้โห นี่ครับนี่ครับ ตำแหลกแหวกทะเลสถานีส้มตำแปดแปดครับผมนี่ดูดู เรียกว่าทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดมาก ขอบอก